นี่คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากทาง Mercedes-Benz ครับ กับ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ Plus with EQ Technology นี่คือชื่อทางการตลาดอย่างเป็นทางการนะครับ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งวันนี้เรามาถ่ายทำกันก่อนนะ สเปคทุกอย่างนี่คือเวอร์ชั่นที่จะจำหน่ายในประเทศไทย แต่คลิปนี้ออกไปราคาน่าจะออกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆดูสเปคกัน แล้วลองเดาดูนะครับว่าราคาเปิดตัวมาถูกใจกันหรือไม่ โดยไฮไลท์สำคัญของ The New CLA คันนี้นะครับก็คือการมาของแพลตฟอร์มตัวถังใหม่ครับ เอ็ม เอ็ม เอ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกที่ได้ใช้แพลตฟอร์มนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่แบบ แปดร้อย โวลต์นะครับความจุแบตเตอรี่เนี่ย แปดสิบห้า กิโลวัตต์อาวนะครับมอเตอร์ตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหลังพละกำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าแรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร และด้วยความที่แบตเตอรี่แบบ แปดร้อย โวลต์นะครับแม้ว่าขนาดความจุอาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวก็จริงนะ แปดสิบห้า กิโลวัตต์อาวแต่สามารถขับได้ไกลถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ ซึ่งรองรับการชาร์จไวแบบ ดี ซี ชาร์จเนี่ยได้สูงถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จเพียง สิบ นาทีเนี่ยสามารถขับได้ไกล สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ และอย่างที่บอกไปนี่คือรุ่นที่ประกอบในบ้านเรานะครับ โอ้โห เป็นไง ขับได้ไกลแล้วเพื่อนๆ เกือบเกือบแปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ ชาร์จไวด้วย สิบ นาทีวิ่งได้ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ พละกำลังนะ เกือบเกือบสามร้อย แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย หกจุดเจ็ด วินาที และ top speed ทำได้ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุกอย่างแน่นอนและขับได้ไกลด้วย ชาร์จไวด้วยก็ลบข้อด้อยของการเป็นรถ บี อี วี ทั้งหมดแล้วนะครับ ประกอบไทยราคาน่าจะว้าวใช้ได้เลย ส่วนในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ก็ต้องบอกว่านี่คือ New Design ของ The New CLA นะ มีความหรูหราพรีเมียมสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ เพื่อนๆดูจากตัวกระจังหน้านี้ก็ได้นะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นในเรื่องของตัวแอนิเมชันได้ด้วยนะ เป็น Star Panel นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยไฟ รูปโลโก้ดาวสามแฉก Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถแสดงเป็นตัวแอนิเมชันต่างๆ เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบไฟหน้านะครับ ก็จะออกแบบให้เป็นเส้นสายพาดยาวตลอดแนวกระจังหน้าเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถนะก็มาในทรงแบบซีดานตามสไตล์แบบ ซี แอล เอ แต่ว่าหลังคาจะท้ายลาดทรงคูเป้นะครับ สวยงามตัวล้อนะครับ ก็ให้มาเป็นล้อ เอ เอ็ม จี เลยนะครับ ไซส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองสองห้า ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ ก็ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่การตกแต่งนะครับ ตัวกรอบกระจกก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดประตูก็เป็นแบบแนบชิดไปกับตัวรถนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายครับ หลังคาเนี่ยลาดลงมานะครับ ทรงคูเป้ แล้วก็ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ดีไซน์แบบดิจิตอลจิวเวลรี่สวยงามมากนะครับเนี่ยการตกแต่งอะไรต่างๆนะสวยจริงๆ คันนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังด้านหน้าเนี่ยก็ออกแบบให้มีฟังนะครับ เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ขนาดเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่ง ลิตรนะพื้นที่ใหญ่มากนะครับ ที่เก็บของด้านหน้า สำหรับภายในของ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ Plus with EQ Technology นะครับ ก็ต้องบอกว่าโหหรูหราอลังการนะครับ แล้วก็เป็น เอ็ม บี โอ เอส เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ เทียบเท่ากับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลยนะ มีในเรื่องของระบบ เอ ไอ ต่างๆ ใส่เข้ามาให้นะครับ จะเห็นได้ว่าที่คอนโซลด้านหน้าเนี่ยมี สาม หน้าจอเลยนะเพื่อนๆ จอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว จอกลางขนาด สิบสี่ นิ้ว และจอฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าอีก สิบสี่ นิ้วนะครับ เท่ากับแผงแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยเป็นจอเต็มพื้นที่เลยนะ อลังการงานสร้างมากๆ และอย่างที่บอกไปว่าการประมวลผลต่างๆ เอ็ม บี โอ เอส อันนี้คือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดรวดเร็วนะครับ มีในเรื่องของตัว เอ ไอ ช่วยเหลือด้วยนะ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ส่วนตัวฟีเจอร์อื่นๆนะครับ อย่างเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นหนัง Alcantara เป็นเบาะสปอร์ต bucket seat นะครับ มีปีกโอบนะ ปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ Mercedes-Benz พวงมาลัยนะ ก็เป็นทรงสปอร์ตท้ายตัด D shape แบบนี้เลยนะ ให้ feel การขับการนั่งนี่โหเท่มากเพื่อนๆเข้ามานั่งเนี่ย ความรู้สึกแรกนี่แบบประทับใจเลยอลังการนะครับ คือนี่ขนาดเป็นแค่ ซี แอล เอ นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถระดับ Entry Luxury แต่เข้ามาเนี่ย มันไม่ใช่ Entry Luxury แล้วนี่มันโคตร Luxury เลย ความรู้สึกนะครับ แล้วก็การตกแต่งภายในต่างๆ เดินด้ายตะเข็บสีแดงทั้งตัวพวงมาลัย เบาะนั่งแผงประตูก็ให้อารมณ์สปอร์ตตามสไตล์ ซี แอล เอ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตอนหลังดีกว่าพื้นที่นะเป็นอย่างไร ส่วนตอนหลังครับนี่เพื่อนๆดูพื้นที่โดยสารนะครับหนึ่งฝ่ามือด้านบนหลังคาเป็นกระจกเต็มพื้นที่เลยยาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับ แต่ว่าอ่า headroom เนี่ยอาจจะชิดๆนิดนึงนะด้วยความที่การออกแบบมันเป็นแบบท้ายลาดนะทรงแบบคล้ายๆรถคูเป้นะครับ ด้านบนเนี่ยอาจจะนั่งแล้วก็ดูชิดนิดนึง แต่เราถามว่านั่งแล้วอึดอัดไหมไม่อึดอัด เพราะว่าด้านบนหลังคาเนี่ยเป็นกระจกแบบอควาเรียมเลยนะเต็มพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็ที่แผงประตูต่างๆเนี่ยวัสดุก็เป็นแบบ soft touch นะครับ ตัวกระจกก็เป็นแบบ frameless ด้วยนะครับ นี่ตัวกระจกจะเป็น frameless ไร้กรอบทั้งหมดเลยนะ สวยงามนะครับ แล้วก็ที่ตัวเบาะนั่งมีในเรื่องของพนักวางแขนมาให้ที่วางแก้วน้ำนะ ที่เก็บบัตรอะไรต่างๆมีให้นะ มีเขี้ยวล็อกอย่างดีนี่ดูตำแหน่งนะองศาการนั่งนะครับ การวางมืออะไรต่างๆเออ นั่งสบายนะเพื่อนๆ นี่ ซี แอล เอ นะ ตัวเริ่มต้นนะ Entry Luxury แต่ครั้งนี้เป็นขุมพลัง บี อี วี แล้วนะครับ มีแอร์หลังมี ยู เอส บี Type C ให้ สอง ตำแหน่งอ่ะฮะ โอ้ แจ๋ว นะครับโอ้โหอยากลองแล้วอะนะ น่าสนใจมาก ๆ คันนี้เพื่อนๆ อันนี้ผมเดาเล่น ๆ นะ ถ้าเปิดตัวมาสัก สอง ล้านต้น ๆ เนี่ย ผมบอกเลยว่า มันแน่นอนกับตลาดในกลุ่ม บี อี วี บ้านเรานะครับ คันนี้ประกอบบ้านเราด้วย น่าสนใจมาก ๆ และนี่ก็คือรายละเอียดรวมไปถึงสเปคที่จะขายไทยนะครับ ของ The New CLA หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Mercedes-Benz CLA สองร้อยห้าสิบ Plus with EQ Technology นะครับ ประกอบไทยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับหลังแรงนะครับ ขับได้ไกลแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ชาร์จไว สิบ นาทีขับต่อได้อีก สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ก็ต้องบอกว่า น่าสนใจแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ราคาวันนี้ที่เราถ่ายทำราคาผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน แต่คลิปนี้ออกไปราคาเปิดตัวแล้วนะ เพื่อนๆ สามารถไปชมคันจริงกันได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจเพื่อนๆ นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ